ได้สวัสดีครับรณชัย
สวัสดีครับผม
ซ้อมเสร็จละ
ครับ
มาเก็บตัวที่สิงห์มาวิน
ครับ
มากี่วันแล้วเนี่ย
ก็สองสามอาทิตย์แล้วครับ
สองสามอาทิตย์เป็นไงคู่ปล้ำที่นี่เยอะไหมฮะ
ก็เยอะครับ
วันนี้เจอไฟต์นี้เจอกับคู่ปรับเก่าโยธิน ต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหม
เขาก็
มวยเข่า
เข่าครับ เข่าหน้าเดียวครับ
เราก็ต้องปล้ำเยอะๆหน่อย
ครับ
มีใครปล้ำให้บางที่นี่
มีเดโชเล็กแล้วก็กะเพราแก้วแล้วก็
โอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เยอะครับ
เรียกว่าเต็มเต็มที่
ครับผม
ไฟต์ก่อนเจอกับเขาเนี่ยเราชนะมาใช่ปะ
ครับ
เราชนะลูกไหนไฟไฟต์ก่อน
เอ่อคู่ขี้ครับ
ชนะลูกไหนคิดว่าชนะลูกไหน
ลูกฝีมือครับออกออกอาวุธเข้าเป้ากว่าครับ
ลูกฝีมือ แข้งซ้ายใช่ไหม
เขาเดินมา
อ๋อแล้วไฟต์นี้เหมือนเดิมไหมวางแผนยังไง
ก็เหมือนน่าจะเหมือนเดิมครับ
เขาน่าจะเดินเข้าหาเหมือนอยู่แล้วใช่ไหมก็เตรียมแก้มวยเข่าเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะไม่ได้ต่อยนานอย่างเนี้ย
ต่อยสี่เดือนครับ
สี่เดือนละที่ที่วันลุมพินีใช่ไหมเป็นไงสี่เดือนมันคิดว่าจะมีผลไหมเราไม่ได้ต่อยนานๆเนี่ย
ครับ ครับผม ก็ต่อยแบบนี้ประจำครับ ครับผม
นานๆต่อยทีตลอดอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อไฟต์นี้ชิงแชมป์ประเทศไทยด้วย
ครับ
เส้นนี้เราเคยเป็นแชมป์ไหม
ไม่เคยครับ เพิ่งชิงครั้งแรกครับ
อ๋อก็ก็เคยเป็นแชมป์อะไรมาก่อนก่อนนั้นนี่ช่องเจ็ด
เป็นแชมป์ลุมพินีสามเส้นครับ
อ๋อแต่ไม่ใช่รุ่นนี้
ครับรุ่นเล็กกว่านี้ครับ
อ๋อ รุ่นเล็กกว่านี้
ครับ
นะครับเป็นไงเนื้อตัวตอนนี้คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตอนนี้ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละนะครับมีอาชีพไหมไฟนี้
ครับ ก็มีจากเฮียตีรามอินทราครับ
มีเหมือนเดิมเนาะเท่าไหร่ค่อยว่ากัน
ครับผม ครับ
นะครับมีลูกสาวมาคุมซ้อมด้วยน้องมูจิโอ้โหดูสิเนี่ยตามพ่อมาซ้อมด้วย
ครับ ครับ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับไซส์โมจิหน่อยครับ
ก็ฝากถึงแฟนคลับครับ ก็เป็นกำลังใจด้วยครับ วันจันทร์นี้จะไปเอาแชมป์ให้ได้ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับผม